วันนี้เรามากินลูกชิ้นกันนะคะ นี่ย่างหมดเลยไฟก็ร้อนอยู่นะคะ
อุ้ยร้อนไหมคะ
ร้อนนะ
ร้อนก็อย่าเอามือไปใส่สิคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ หนูซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
โลตัส
โลตัสหรือแมคโคร
แมคโคร
อ๋อไปแมคโครมา ได้ลูกชิ้นมานี่ค่ะ อุ้ยน่าอร่อยมากเลยค่ะ ชวนเพื่อนมากินหน่อยเร็ว
มากินด้วยกันนะคะ
ๆโชว์หน่อยโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย นี่ลูกชิ้นหอม
เพราะมันมีควันแล้ว
หอมหรือยัง ยังไม่สุกเลยย่างไปก่อนค่ะ
หอมแล้ว
ย่างก็พลิกพลิกให้มันเหลืองๆก่อน มันยังไม่สุกเลย ชวนเพื่อนมากินหน่อย เรียกพี่จ๋าหน่อยเลย
พี่จ๋ามากินด้วยกันนะคะ
พี่จ๋ายังไม่กลับมาเลย อ้างเลยอ้างเลย อ้างพี่จ๋าเลย <laughs> เนี่ย บ๊ายบาย